ตื่นตื่นสวัสดีค่ะ มาพบกันกับพี่ป่าเก่งสวยรวยเฮงปังผู้บุกบันในจักรวาลมาแล้ววันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมก็น่ารักเหมือนเดิมช่วงนี้ถ้าเห็นพี่ป่าน่ารักแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่า พี่ป่ากำลังฮิตกำลังชอบแบบว่าแอปนี้นะแบบว่าน่ารักหน้าขาวใสหน้าใสสวยเหมือนสาวเกาหลีแบบช่วงนี้แบบน่ารักชอบอะไรประมาณนี้ชอบเนาะก็จะเห็นในลุคนี้เนาะวันนี้ก็ทำสีผมมาใหม่เนาะ วันนี้ก็มานึกแน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าก็เรียนอยู่เนาะเรียนอยู่แล้วก็ออกมาแบ่งปันเนาะวันนี้เราก็จะออกมาแบ่งปันนะคะทุกคน พี่ปาสวยเนาะอ่ะ คนอะไรบ้าบอสวยหนักมากใครบอกแม่บอกเองเนาะอ่ะ วันนี้ก็มาในเดทสิบสี่ของพี่ปา โปรแกรม สุดยอดโปรแกรมเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ของเราวันนี้วันนี้เป็น day สิบสี่แล้วที่พี่ปาออกมาแบ่งปันในการที่เรียนรู้มาและ เกิดการตื่นรู้ก็อยากมาส่งต่อในสิ่งที่ดีเนาะวันนี้ก็ขอแนะนำตัวสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะไม่รู้จักพี่ปาคือใครวันนี้พี่ปาก็จะแนะนำเลยก็คือ พี่ปาชื่อจริงชื่อณัฐยาณัฐยาทรองมีชื่อเล่นชื่อปาจะเรียกพี่ปาเจ๊ปา น้องปาคนสวยได้หมดถ้าสดชื่นวันนี้ก็มานะ มาส่งต่อสิ่งดีๆวันนี้ พี่ปาจะมาส่งต่อสิ่งดีๆที่เราเรียนมาเราก็อยากส่งต่อจะสร้างความโชคดีในวันนี้ถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้ถือว่าพลาดเย่เย่เย่คืออะไรวันนี้สิ่งที่เราจะ สร้างความโชคดีในในโลกออนไลน์พี่ปาก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งเนาะว่าพี่ปาเป็นใครมาจากไหนพี่ปาก็ เป็นในอดีตในเมื่อก่อนก็เป็นคนธรรมดาเป็นคนคิดมากคิดลบคิดเรื่องคนนั้น <laughs> คิดเรื่องคนนี้ จนลืมคิดเรื่องเจ้าของประมาณนั้นเนาะก็ เมื่อเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการที่เรียนรู้คลิปของครูสิตามหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเราก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเรากายที่เรามีชีวิตใหม่ที่ยังไม่ตายด้วยการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วก็เรียนรู้คลิปปีของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้หรือว่าครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตที่
อืมแม่ขอโทรศัพท์หน่อย
ไม่ได้แม่ไลฟ์สดเสร็จก่อนไปหนูไปนอนรอเลยอ่ะ วันนี้เราจะมีชีวิตใหม่และจะมีความโชคดีให้กับตัวเรา
หนูอยาก
มันขึ้นอยู่กับ
หนูอยากเล่นเกม Free Fire เหมือนโอลี
เอาหนูดึกแล้วหนูไปนอนได้แล้วห้าทุ่มแล้วค่ะนะคะ อ่ะไปไปนอน อ่ะแม่ไลฟ์สดอยู่ เอา นะไปไปเอาไม้แม่แล้วนะจักรวาล confirm องค์จะเข้า
ใส่หน้าเลย
ใจแม่องค์ใจแม่เป็นนางฟ้าหรือเป็นนางมาร
อื ฟ้า
เออนางฟ้าหนูก็รอแม่เดี๋ยวแม่ไลฟ์สดส่งต่อก่อนนะ สวัสดีค่ะ มาต่อเลยนะคะทุกคน วันนี้ถ้าตัวเราเนี่ย เป็นคนที่ อยากเป็นคนที่โชคดี แต่วันนี้เราไม่มีการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือไม่มีการจะเปลี่ยนตัวเองก่อน เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการความโชคดีเข้ามาหาเราได้ วันหนึ่งวันในอดีตเมื่อก่อนพี่ปาเป็นคนที่ คิดแต่เรื่องคนอื่นอยู่ในโลกของคนอื่นเยอะ จนว่าวันหนึ่งเราไม่มีช่องว่างให้กับตัวเอง เพราะเราคิดแต่เรื่องคนอื่นไม่ไม่ได้ค่อยคิดเรื่องเจ้าของ วันนี้เราเริ่มมาเรียนรู้ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด
มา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 
เอามามีสวยไม่เอาเอา เอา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 มามีนะเอาคันนั้นหนูจะไม่ได้โทรศัพท์เด้ มามีนั้นหนูจะไม่ได้โทรศัพท์เด้ถ้าหนูจะมานี่แม่นะเอา สวัสดีค่ะ น้องมามีนะคะ น้องมามีน่ารัก
อยากได้เหมือนแม่อ่ะ
เออ เดี๋ยวเอาให้เอา
เนี่ยแบบนี้เหมือน
มันน่าจะได้สองอันเนาะมามีเนาะ
อยาก
เอาเดี๋ยว หนูจะโทรศัพท์เหรอ เดี๋ยวหนูจะโทรศัพท์เหรอแล้วหนูไปนั่งรอแม่แป๊บหนึ่งอ่ะแม่ไลฟ์สดเสร็จนะแม่เอาให้อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาตอนเลยนะคะ วันนี้ถ้าเราไม่ได้การเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับครูสิตามา เราก็คงไม่มีชีวิตใหม่ ทันทีเลยที่เราไม่ไม่รู้จักการให้ความสุขให้ชีวิตตัวเอง ให้ตัวเองก่อนเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็เริ่มมา อ่า สิ่งแรกที่เราได้จากการเรียนรู้คลิปครูหรือว่าได้เกิดจากการที่เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด <laughs> เอา เราก็จะได้ชีวิตใหม่ อืม <laughs> เอามันจะได้มามีมันจะเสร็จไหมเนี่ย เอาไปนั่งรอไปนั่งรอ เอาเอาเอา <laughs> ทุกคน ทุกคนดู เอา อันนี้อย่าดูตัวจริงของแม่ปานะ เอามามี เอา เอา เอาไปนั่งรอ นั่งรอ มันไม่เสร็จเลยเนี่ย เอา เอาหนูไปนั่งรอแป๊บหนึ่งไปเดี๋ยวแม่ไลฟ์สดเสร็จแล้วแม่จะเอาให้ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาไปนั่งรอเอา หยุด ให้แม่เป็นนางมันร้ายหรือให้แม่เป็นนางฟ้า อืม ทุกคนตอนนี้พี่ปากำลังจะเป็นมารจะให้พี่ปาเป็นมาร หรือจะให้พี่ปาเป็นนางฟ้าเนาะพี่ปาเนี่ยเป็นคนที่ว่าอารมณ์นี้แบบว่า อารมณ์มาก่อนอันดับแรก ถ้าได้โมโหเนี่ยจะโมโหมากแล้วจะเป็นคนแบบว่า เป็นคนกำลังจะแบบว่าองค์จะเข้า ถ้าองค์เข้านี่ก็จะตีลูก พอตีลูกนี่จะตีแบบ ตีสุดๆ เพราะอะไร เพราะมันความโมโหเนาะเมื่อเราจะควบคุมสติเราให้ได้เนี่ย มันก็ถือว่าเราต้องมีสติในการที่ควบคุม แต่วันนี้ถ้าองค์ วันนี้องค์ใกล้จะเข้าน้องมามีแล้วเนาะ คันองค์แม่ปลาเข้ามามีเนี่ยมามีก็จะได้แม่เป็นนางมันลายก็จะไม่ได้แม่เป็นนางฟ้าเนาะค่ะทุกคนเนาะเออวันนี้จะสร้างความ
ใครไม่เป็นนางฟ้า
เออหนูก็จะไม่งงแงสิคะหนูน่ะน่ารักเอออยากให้แม่เป็นนางฟ้านะคะทุกคนค่ะอยากให้แม่ปลาเป็นนางฟ้าอ่ะถ้าหนูอยากได้โทรศัพท์กับแม่หนูก็ต้องรอแป๊บเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนึงไปดูดิมันชาร์จได้ยังเอา <laughs> เอามามีนะเว้ยเอา อืมเอานั่งรออืม อืม อืม สวัสดีจ้า ต่อเลยนะคะทุกคนวันนี้ day สิบสี่แล้วสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์แบบไหนวันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนที่สร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ตัวเราก็ต้องตระหนักรู้และรู้เสมอว่าเมื่อเราจะออกมาหน้ากล้องหรือออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้และจะต้องเข้าใจเลยคือเราต้องมีศีลซื่อสัตย์ให้กับตัวเองและก็คนอื่นหนึ่งอย่าไปลักไปโกงของคนอื่นเขาสมมติว่าพี่ปาเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นแม่ค้าขายของแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ปาต้องรู้เลยคืออย่าไปเอาของของคนอื่นเขาแล้วสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตพี่ปาเพราะว่าพี่ปาเป็นคนไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเราเป็นคนดีเราเป็นเรามีศีลซื่อสัตย์แล้วกตัญญูรู้คุณเราสำนึกรู้คุณกับที่สิ่งที่เราเกิดขึ้นมาเพราะว่าจากเราเรียนรู้แล้วก็ เราก็เริ่ม มองเห็นสิ่งดีที่เราสำนึกรู้คุณเราจะไม่เป็นเลยก็คือถ้าเราจะสร้างความโชคดี จะอยู่ในโลกออนไลน์แต่เราจะมา ลักมาโกงนั้นก็คือเราจะสร้างไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นเวรกรรมเนาะมันเป็นบาปเนาะสมมติว่าเราไปเอาของเขามา เราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะเออวันนี้เราจะสร้างความโชคดีเราก็ต้องมีศีลซื่อสัตย์ให้กับตัวเองสองเราจะสร้างความโชคดีเราก็ต้องคิดดีคิดบวกสามถ้าเราจะสร้างความโชคดีเราก็ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเหมือนพี่ปาเนี่ย พี่ปามีอาชีพที่ทำคือเป็นแม่ค้ามอบโชคมอบลาภนั่นก็คือแม่ค้าลอตเตอรี่หรือว่าแม่ค้าเงินล้านแล้วพี่ปาก็ทำแบรนด์กับคุณสิตาชีลำโยเป็นซุปเปอร์ วี ไอ พี ที่ลำโยเนาะก็อยู่ในทีมแม่วิภาพร สุกันเรา เราเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับทีมไหนเราอยู่กับคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นแม่ได้แบบไหนเราก็จะได้แบบนั้นในความรู้สึกของเราเราเรามีความเชื่อในแบบนี้เราก็ทำมัน วันนี้เราอาจจะยังไม่สำเร็จแต่วันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ในอยู่กับคนสำเร็จวันวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของเราและเราก็แค่สร้างตัวเอง มาสู่โลกออนไลน์มาสร้างความโชคดีอยู่บนโลกออนไลน์มาทำสิ่งดีๆบนโลกออนไลน์ให้กับผู้คนที่เขากำลังเข้ามาพบเจอเราเนาะวันนี้ก็ ส่งต่อสิ่งที่ เรา ส่งต่อสิ่งที่ความโชคดีให้กับตัวเรานั่นก็คือการที่เราต้องเป็นคนดีและมีศีลซื่อสัตย์และ คิดแต่สิ่งดีๆแล้วทำแต่สิ่งดีๆเดี๋ยววันหนึ่งก็เป็นวันของเราวันนี้ด้วยรักจากใจของพี่ป่าคนสวยก็วันนี้มา day สิบสี่พรุ่งนี้เจอกันใน day สิบห้ากันจ้าค่าพรุ่งนี้มาเร็วก็จะเอามาแบ่งปันเร็วเพราะว่าสิบสี่แล้วมันก็ยังเหลืออีกเจ็ดวันก็จะจบคอร์สนี้เนาะสร้างความโชคดียังไงให้เราโชคดีบนโลกออนไลน์เราก็แค่ฝึกฝนและลงมือทำเป็นในที่แบบเราอยากเป็นเป็นในแบบที่เรา เป็นนะคะทุกคนวันนี้เวลาจากใจของพี่ป่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามา กดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพจของพี่ป่าเสกชีวิตใหม่ได้ <laughs> นิดเดียว บางเดือนมันจะพูดไม่ค่อยชัดเนาะเออ เสกชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดวันนี้บายป่ากิ่งสวยรวยแห่งปังวันนี้ก็ไปแล้วค่ะกับขอบคุณทุกๆคนสวัสดีค่ะ ไปแล้ว love you ชอบลุคนี้นะชอบเอฟนี่นะมันน่ารักอ่ะ